สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็เราจะมาขุดเหมืองกัน อ้าว ก็ ครั้งก่อน ก็ขุดไปเยอะแล้ว เอ้ย ขุดมานิดหน่อย เฮ้ย เสียงไม่มีเหรอ โอเค มาแล้วเสียง เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย spider dungeon เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม dungeon spider ก็ ไอ้นี่ ผมเปิด peaceful ไว้อยู่ ก็เพราะตอนนั้นเล่นอันใหม่ ไปเล่นอันใหม่ไง แล้วก็คือไปเล่นอันใหม่อ่ะ ไม่ได้ถ่าย ก็เลยเปิด peaceful เล่นไป ไปวิ่งเล่นนู่นนี่ไปไปมามาเบื่อ แก้เบื่อแก้เซ็ง โอ้โห เจอ spider ดัน เมืองร้างครับ Iron อ้าว เจออีกแล้ว ก็เมื่อกี้ก็เห็น iron นั้นอีก เมืองร้างหาง่ายขนาดนี้เลย โอ้ย เอ็งจะไปไหนอ้าว dungeon เว้ย ไม่ต้องกลัวไม่มีตัวอะไรหรอก เปิด peaceful อยู่ เอาละคันเดี๋ยวขึ้นไปแล้วปรับเป็น ขอเป็น easy แล้วกัน ไม่อยากตาย ก็ไม่ได้ใส่เกราะมา ถ้าใส่เกราะก็เล่น hard เลย อ้อ ใยแมงมุม โอ้ ชิต คิดว่าอะไร ตกใจหมด เฮ้ย ไอ้นี่กำลังหาอยู่พอดีเลย ก็คืออยู่ที่บ้าน โอ้โห ตอนรับมาอย่างดี ก็ โอ้ อยู่นี่เอง เราเห็นแล้ว คืออยู่ที่บ้านนะครับ จะทำฟาร์ม creeper ปล่อยมัน มาหา iron ตอนแรกอาจจะมาขุดหาเพชร ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับถ่ายคลิปไป ถ่ายไป เจอเพชรนั่นคือคลิปที่1เจอเพชร8เม็ดคลิปที่2เจอเพชร4เม็ด คลิปที่3เจอเพชร3เม็ด สุดยอด นี่เดี๋ยวหาเมล็ดเมลอนซีดดีกว่า มันต้องมี อยู่ในเมืองล้างเฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัว creeper นั่นไงเห็นแล้ว creeper มันไปหลบอะ คีปคีปคีเปอร์เปอร์เปอร์ เก็บชุดเลย มาเด้ spider ถ้าเกิดเจอแมงมุมมีพิษขอปรับเป็นพิษโฟแล้วกัน คือไม่ได้ใส่เกราะมา อ๋อมีไฟให้ เอ้ย เอ้ย กลัว มาหากล่องใน โอ้โห โอ้ย spider มีพิษเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม ปล่อยมัน เอ๊ะ spider มีพิษปล่อย Iron อยากเจอกล่องอันในกล่องบางทีมีเพชรด้วย โอ้ยตกใจ เอ้ยมันไประเบิดตรงนู้น โอ้ย ซาดีนักใช่ไหม เอ้ยไปแล้วชาวล็อกก็ชาวล็อกวิ่งหนีมีวันแผ่น skeleton เฮ้ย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 โอ้โห ไปแล้วจ้าโกยเฉยจ้า โกยมันอยู่นี่ต่อ <laughs> กาวเวล เพชร เอ้ย ไม่ใช่ เหล็ก เหล็ก spider ดันเจอก็คือเป็นโชคนะครับ โชค เฮ้ย เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกกัน spider ดันแล้วนะ เขาเรียกกันเหมืองร้างอะ แต่เรียกภาษาอังกฤษไม่ถูกจำไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ไปแล้ว ว้าว ทรอย ว้าวว้าว มีกล่องไหม น่ากลัว ปักไฟไว้ไม่ให้มันเกิด โอ้ยังไปต่อ โอ้ยทอง โอเคดี ข้างในมีซอมบี้ เอ้ย จึ๊บ กดชิปนะครับ ไปให้หมด เดี๋ยว ได้ยินเสียงซอมบี้ นี่ถ้ามี TNT มาระเบิดแล้วเนี่ย TNT ถ้าเจอเพชร3ก้อน ไม่ต้องมาหาทองแล้วครับ ไปหาทองเอาในนรกก็ได้ นรกก็มีทอง ซอมบี้ทิก น่ากลัว เสียงมันดัง อย่า I see it I see it โอ้ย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  โห ตกใจ โห อ้อกล่อง เย้ melon seed เย้ โอเค กลับเลย เก็บกล่องกลับด้วย มีอีกไหม creeper ไอ้กล่อง 2ตัวแน่ บึ้มไปเลย บึ้มไปเลย ลาวา creeper กลับเป็น peaceful เลยนะครับ เมื่อกี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง ไม่อยากสู้กับมอน เพราะยังไงก็มันเสียเวลาเดี๋ยวรีบกลับบ้านเลย ถือว่าเจอของดี เฮ้ย เก็บกล่องบอกว่าเมื่อกี้ ลืมเก็บ มีอีกเหรอ ยังไปต่อได้อีก เดี๋ยวมาสำรวจวันอื่นละกัน creeper ระเบิดรูไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ ได้กระดูก skeleton มา2อัน ก็ถือว่าเจอของดีนะครับ ก็ melon seed เป็นของดีอย่างหนึ่ง ก็ สุดยอดเหมือนกันมาที่นี่ นี่ก็เจอแต่บังเอิญนะครับ ก็ความจริงก็จะขุดเป็นเหมืองแร่ หา redstone อ๋อข้างบนข้างบนข้างบน ขึ้นปุ๊บวิ่งอ่ะ นั่นไงวิ่ง ไม่วิ่งไม่ได้จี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 ้มานี่สิจ้ามานี่สิจ้า เออเฮ้อ นี่นะครับ ก็บ้านก็ต่อเติมชั้น3ครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกนะครับ เดี๋ยวไปบอกในบ้าน ต่อกระจกแล้ว ก็ทำฟาร์ม ก็นี่มีเมลอนกับ pumpkin ก็เดี๋ยว มาปลูกพรุ่งนี้ คลิปต่อไปเดี๋ยวก็มาสอนวิธีการปลูกเมลอนกับ pumpkin นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ